เอาละครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับเกม Pixel นะครับหลายๆคนให้ความสนใจของเกมนี้มากๆนะครับและผมก็ได้เริ่มทำคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์แรกที่จะอธิบายในส่วนของวิธีการเล่นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวของเกมนี้นะครับว่าเป็นในแนวไหนนะครับและหารายได้แบบไหนและวันนี้ครับผมจะมาพูดในส่วนของคอนเทนต์แรกของเราแล้วกันครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องมาเข้าใจในส่วนของ Energy ครับเราจะหา Energy ได้เยอะมากน้อยเพียงใดครับสำหรับข้อมูลวันนี้ผมจะเอามาทั้งหมดและก็พูดให้กับเพื่อนๆฟังว่าเราจะหาจากที่ไหนให้มันเยอะที่สุดครับและผมจะเปรียบเทียบระหว่างสายฟรีกับสายเติมครับมีความคุ้มค่าและความต่างระดับของฟรีกับเติมนี้แบบไหนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครที่สนใจก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนได้ครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาละครับมาเริ่มแรกเราเข้ามาสู่ในส่วนของการหา Energy ครับ Energy หัวข้อแรกเนี่ยผมจะอธิบายในส่วนของซาวน่าครับห้องซาวน่าเนี่ยปกติแล้วนะครับถ้าอยู่เราอยู่นอก map นะซึ่งปกตินะครับถ้าเราเข้าเมืองมานะครับให้เราเนี่ยมาที่ห้องซาวน่านะครับนี่ก็จะเป็นใจกลางเมืองนะเราก็เดินชิดซ้ายมานะครับถ้าเรากดแบบว่าดู map view นะครับเราก็จะเห็นว่าห้องซาวน่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเราก็เดินมาเลยครับผม จากนั้นครับพอเราเดินมาเนี่ยเราก็จะเข้าไปนะครับมันก็จะมีอยู่2ลักษณะที่ผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังครับระหว่างสายฟรีกับสายเติมครับผมจะอธิบายอย่างนี้ครับในห้องซาวน่าเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของการที่เราจะได้ฟรีอยู่ครับต่อวันนะครับ Energy ที่อยู่ห้องซาวน่าต่อวันเนี่ยที่เราจะได้นะครับให้เราเอาเมาส์เนี่ยมาชี้ดูตรงนี้ครับตรงม้านั่งนะครับมันก็จะมีเวลาบอกเราครับอันนี้ก็คือ come back in นี่ก็คือให้กลับมาใหม่ในชั่วโมงนี้นะครับเขาก็จะให้เราต่อวันนะในตรงนี้นะครับต่อวันเนี่ยทั้งหมดแล้วนะครับมันจะได้อยู่ที่240 Energy นะครับ Energy ของเราตรงนี้นะเราจะได้240ครับในการแช่น้ำนะครับทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมด้วยเหมือนกันครับผม แล้วก็ Energy ที่เราจะได้ฟรีนะครับเพื่อนๆนะมันจะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือแม้ว่าเราจะอยู่ข้างนอกแมปนะครับหรือว่าอยู่ข้างนอกของซาวน่าก็แล้วแต่ครับเราจะได้ฟรีมาอยู่ใน1วันเนี่ยเราจะได้อยู่ที่480นะครับเพื่อนๆนะอยู่ที่480ครับที่เราจะได้ฟรีซึ่งถ้าเราพูดกันจริงๆนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของ 0.33 ต่อนาทีหรือ 19.8 นะครับต่อชั่วโมงนะที่เราจะได้ฟรีนะครับก็หมายความว่าทั้งหมดแล้วนะครับที่เราจะได้นะถ้าสมมุติว่าเป็นสายฟรีเนี่ยจะได้ทั้งหมดนะครับใน Energy เนี่ยอยู่ที่ 720 นั่นเองครับทีนี้เราพูดถึงสายฟรีนะทีนี้เราไปพูดถึงสายเติมครับสายเติมเนี่ยจะเปิดห้อง VIP แบบนี้ได้ครับนี่เราก็เดินมาอย่างนี้เลยครับแล้วก็มาติ๊กเอานะครับนี่เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปแช่นะก็คือเพื่อนๆเนี่ยเอาเมาส์นะครับมาติ๊กที่ตรงถ่านหินสีดำตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นเวลาให้กับเรานะครับนี่คือเวลา cooldown นะครับผมสามารถมากดรับนะครับถ้าเป็น VIP นะกดรับได้8ชั่วโมงต่อครั้งนะครับงั้นหมายความว่า3วันเนี่ยเราจะกดรับ Energy ฟรีตรงนี้ได้นะครับ3ครั้งนั่นเองครับครั้งละเท่าไหร่ครับก็คือครั้งละ400นั่นเองครับนี่คือสายเติมนะครับก็คือรับตรงนี้แบบฟรีๆนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือนะครับได้จากตรงนี้แหละที่สายฟรีได้นะครับอย่างที่ผมไล่ให้กับเพื่อนๆฟังทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่720นะครับ และนะครับผมถ้าเราจะบวกกันจริงๆนะครับทีนี้ความเหลื่อมล้ำหรือว่าความต่างนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับ1วันเนี่ยจะได้อยู่ที่720 Energy นะครับถ้าเป็นสายเติมผมคำนวณสายเติมนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 1,920 Energy นะครับนี่คือสายเติมนะโอเคนะครับนี่เราเข้าใจกันแล้วว่าในห้องซาวน่าเนี่ยกับ Energy ปกติที่เราจะได้ใน ข้างนอกนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้นี่คือความเหลื่อมล้ำครับ ต่างกันเยอะพอสมควรนะระหว่างสายเติมกับสายฟรีนะครับ และความต่างมันยังไม่หมดเท่านี้ครับโอเคเราจะไปดูในส่วนของหัวข้อต่อไปครับว่าเราจะหา Energy ได้จากที่ไหนครับผมต่อไปครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือถ้าเป็นสายฟรีนะครับสายฟรีเนี่ยจะสามารถซื้อได้จาก NPC ครับโดยจะซื้อเป็น Energy Drink นะครับผม สายฟรีนะจะได้จากไหนนะครับเดี๋ยวผมไล่ไปผมจะพยายามให้คลิปนี้มันช้าที่สุดนะครับผมจะไม่พูดแบบว่าให้มันรวดเร็วนะให้เพื่อนเข้าใจกันทุกให้เราคลิกที่โต๊ะบาร์อย่างนี้ครับขึ้นมาเราจะเห็น Energy Drink นะครับ250นะก็ใช้เบอร์รี่นะครับ250ต่อ Energy Drink นะอันนี้คือสายฟรีนะครับเราก็เดินมาครับนี่ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดซื้อตรงนี้ได้นะ Energy Drink นะครับ เห็นไหม250นะครับ นี่คือสายฟรีเนาะและอีกที่หนึ่งครับที่สายฟรีสามารถรับได้ครับ เว้ยผมรับขี้วัวก่อนดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลานะโอ้โหไหนอะนม <laughs> นมไม่มีเลยเกลือเดี๋ยวผมให้ย่างวัวก่อนแล้วกันโอเคครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะเอาล่ะเพื่อนๆเดินมาอย่างนี้ครับปึ๊บ แล้วก็เดินขึ้นไปให้สุดนะครับเดินขึ้นไปให้สุดครับจากนั้นนะครับผม1วันเนี่ยเราจะสามารถเล่นในพื้นที่นี้ได้แบบว่าค่อนข้างคุ้มพอสมควรครับอันดับแรกครับถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราจะทำอะไรก่อนจาก step ของผมนะครับเราเข้ามาในสวนสนุกในต่อวันนะครับให้เราชิดซ้ายครับ พอเราชิดซ้ายเนี่ยให้เรามาตรงนี้ครับเราจะได้รับเมล็ดฟักทองฟรีนะครับปึ๊กนี่เห็นไหม1วันเราจะรับได้1ครั้งนะครับผม และอย่าลืมไปรับ quest กับ NPC ข้างๆด้วยนะอย่าลืมนะครับผมอันนี้ผมทำแล้วผมไม่รับนะ อย่าลืมนะครับไปกดรับด้วยนะเราจะได้ quest มานะครับ จากนั้นครับเดินมาทางด้านขวาครับผม ตืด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  เดินมาทางด้านขวาเราก็จะเห็นนะครับ candy ตรงนี้ครับผมเราก็จะได้เมล็ด candy มาอีกครับนี่และอย่าลืมมารับ quest candy ด้วยครับผมนี่อย่าลืมรับตรงนี้ครับเราจะได้ที่ตกปลานะครับนี่เห็นไหมรับตรงนี้ด้วยครับนี่ รับกับคนนี้นะกดคลิกคุยอย่างเดียวครับนี่มาใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วก็คลิกคุยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมอบ quest ให้กับเรานะครับอันนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ทำก็ทำนะครับจากนั้นนะครับอุ้ยผมลืมรดต้นไม้ว่ะให้เรานะครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีของเล่นให้กับเราด้วยอันนี้ก็คือรออีก8ชั่วโมงครึ่งนะครับมันก็จะเปิดให้เราเล่นแต่เราสามารถเล่นได้ทางด้านตรงขวามือตรงนี้ครับอีกข้างบนนะเนี่ยเห็นไหม right เราจะเลือก left หรือ right ครับผมมันก็จะให้เราเลือกนะสองฝั่งว่าเราจะเลือกอะไรนะครับนี่คือการแบบว่ารับ Energy Drink นะต่อวันนะแล้วแต่ดวงนะครับบางวันเนี่ยผมได้4ขวด5ขวดเลยนะจะบอกไว้ก่อนครับให้เราเลือกข้างนี้ครับ เราจะเลือกข้างขวาหรือข้างซ้ายครับผมถ้า เวลาตรงนี้หมดนะครับเขาก็จะบอกว่าข้างไหนเป็นฝ่ายชนะนะถ้าข้างไหนเป็นฝ่ายชนะครับเราก็จะได้รับตั๋ว ticket ฟรีนะครับตัว ticket ฟรีเนี่ยเอาไปทำอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายครับเดี๋ยวผมเดินพาเพื่อนเนี่ยเดินชมให้หมดทุกเกมก่อนนะครับโอเคนะเกมนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับเนี่ยหมดอย่างนี้ครับเห็นไหมอันนี้ผมแพ้นะโอ้ไม่ได้เลยถ้าชนะนะครับผมจะได้ตั๋วฟรีเนาะอันนี้โอเคนะครับตั๋ว ticket นะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าตั๋ว ticket ฟรีเนี่ยมันจะเป็นตัวสีฟ้าๆนะครับอีกที่หนึ่งครับที่เราจะสามารถเล่นเกมได้นะครับมันก็จะมีอยู่2ที่โอ้ยเมล็ดฟักทองต้องการน้ำว่ารดน้ำก่อนละกัน โอ้ผมวันนี้ลืมเก็บนะครับ โอเคเราเดินมาอย่างนี้ครับข้างบนเนี่ยก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ เกมตีฟักทองนะถ้าเราตีฟักทองเนี่ยเราก็จะได้รับตั๋ว ticket ตามที่เราตีได้นะครับในเกมนะไม่ยากครับกดแค่สตาร์ทนะอันนี้ผมอีก3ชั่วโมงเลยผมจะกดได้นะครับเดี๋ยวค่อยมากดอีกแล้วกันนะเดี๋ยวผมกดออกนะครับ พอเราเล่นเกมเสร็จเนี่ยเราต้องมากดตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องมากด collect ด้วยนะครับเพื่อเอา ticket นะเราถึงจะได้นะครับค่อยกดออกเนาะการเล่นเขาวงกตนะครับให้เราเข้าไปเลยนะเขาวงกตเนี่ยแค่ง่ายๆครับผมให้เราเดินแบบว่า ให้ออกจากเขาวงกตตรงนี้ให้ได้ครับผมนี่อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทันเปล่าวะทันเปล่าวะทันเปล่าวะ เดินมาอย่างนี้ครับแล้วก็พยายามเดินออกให้ได้ครับผมมันก็จะมีเส้นใช้ให้เรา3เส้นนะครับว่าเราจะออกเส้นไหนนะครับมันจะมีเส้นซ้ายกลางแล้วก็ขวาขึ้นอยู่กับดวงว่าเราจะออกเส้นไหนนะครับมันก็จะให้ตั๋วเรามานะครับตามจำนวนดวงของเราละกันนะอันนี้ขอพูดอย่างนี้ละกันนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีแบบเส้นซ้ายเส้นขวาเส้นซ้ายกลางขวานะครับถ้าเราเดินออกเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ตั๋ว ticket เนี่ยอันนี้คือดวงแบบบ้าไม่ดีมากนะได้แค่14เองนะครับ <laughs> นี่คือดวงแบบเกลือเกินโอเคครับผมพอเราได้ตั๋วนะครับตั๋วเมื่อกี้นะมันก็จะเข้ากระเป๋าเลยนะครับพยายามทำให้เป็นช่องว่างให้ได้นะครับแนะนำนะครับอันดับแรกนะ มันจะมีอยู่3ห้องใช่ไหมในการที่เราจะเอาตั๋วไปแลกนะครับห้องแรกห้องขวาเนี่ยตรงนี้นะครับที่เป็นรูปผึ้งเนี่ยมีโอกาสได้รับตัวผึ้งนะครับเพื่อเอาไปเลี้ยงรังผึ้งนั่นเองนะครับนี่นะมีโอกาสนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เป็นพวกดอกไม้นะครับดอกไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะดอกไม้ก็ขายได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องสัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงนะพวกขวดนะครับขวดอัพ CP อัพพลังให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าใครไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับก็ค่อนข้างที่จะรกกระเป๋ามากๆนะแต่ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถใช้ตัวกลางได้นะครับแล้วก็สามารถนำของที่ได้เนี่ยไปขายด้วยนะครับแต่ว่าตัวที่ทำเงินจริงๆครับ Energy ที่เราจะโฟกัสไปนะครับก็คือห้องทางด้านซ้ายสุดครับผมเพราะมันมีโอกาสได้ Energy Drink นะครับEnergy Drink เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมนี่เราก็เอาตั๋วมาอย่างนี้ครับติ๊กใส่โต๊ะเลยปึ้งปึ้งนี่ถ้ามันได้นะครับมันจะแจ้งเราแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยผมได้เมล็ดนะครับสีม่วงนะนี่คือก็ดวงดีเหมือนกันนะครับเมล็ดสีม่วงก็แพงนะ เม็ดละ9นะครับถ้าซื้อกับ NPC นะอันนี้ได้อะไรเนี่ย gum seed ก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่แล้วสายฟรีเขาจะชอบกิจกรรมนี้นะครับอันนี้ได้เราได้ตั๋ว ticket นะครับกลับมานะ เพราะของนะครับถ้าเราได้นะถ้าตั๋วเราสุ่มได้นะครับมันก็จะเข้าตรงนี้เลยเราก็กดรับนะครับกดรับตั๋วรับมา นี่เรียบร้อยเห็นไหมเราก็เอาตั๋วนะครับมาใส่อีกนะครับเผื่อดวงมันมาเฮ้ยมาว่ะคืออะไรแครอท seed นะครับ นี่โอเคหมดแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ได้ของมาแล้ว นี่จะเป็นวิธีนะครับแต่ถ้าเราดวงดีนะเราจะได้ Energy Drink นะครับนี่คือสายฟรีทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมพูดมานี่คือสายฟรีเราสามารถทำได้นะในโหมดนี้นะเรามาพูดถึงสายเติมครับเราจะหา Energy Drink จากไหนได้บ้างครับมา อันดับแรกครับถ้าเราไปซื้อกับ NPC มันอันละ250ครับไม่คุ้มนะครับอย่าไปซื้อนะทุกคนนะอย่าไปซื้อนะครับสายฟรีก็เหมือนกันอย่าไปซื้อมันแพงนะครับให้สายเติมเขาซื้อละกันถ้าสายเติมเนี่ยเขามาซื้อในตลาดนะครับเขามาดึงในตลาดเนี่ยเห็นไหมขวดเล็กนะครับ Energy Drink นะราคานะครับอยู่ที่92 บาทเองนะครับถ้าเราซื้อไปนะสมมุติว่าผมจะซื้อนะครับอยู่ประมาณ10 ขวดเนี่ยผมต้องใช้อยู่ที่900นะครับ920นะ Energy Drink นะครับผมไม่ซื้อเยอะขนาดนั้นไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับเอา5ดีกว่าอ่ะ5นะครับ 160 เนี่ยเรียบร้อยนะผมก็ได้ Energy Drink มาเรียบร้อยแล้วครับก็คือ 5 ขวดนะครับนี่เอาไว้เผื่อนะครับเอาไว้เผื่อขวดหนึ่งได้ Energy อยู่ประมาณ 50 นะครับ1ขวดได้ Energy อยู่ 50 ผมหมดอยู่ประมาณ 400 กว่าเห็นไหม2ขวดเองนะครับก็ปาไป 500 เบอร์รี่แล้วนะก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับถ้าซื้อกับ NPC เนี่ยนี่แหละคือความต่างของสายฟรีกับสายเติมนะครับเอาละครับทีนี้เราจะไปพูดในส่วนของหัวข้อต่อมาครับว่าเราจะหา Energy ได้จากที่ไหนได้บ้างครับก็คือการทำฟาร์มครับผมฟาร์มเนี่ยสำคัญครับอันดับแรกครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำการซื้อก่อนครับ ถ้าเราจะทำฟาร์มเนี่ยเราจะซื้ออะไรก่อนครับผมจะพาเพื่อนไปครับอันดับแรกครับให้เราเข้ามาเช็คราคาที่ NPC ก่อนครับให้เราซื้อไก่นะครับไก่เนี่ยตัวละ500โอ้โหแพงเกินและก็ในส่วนของผึ้งนะครับตัวละ 1,000 มันแพงไปนะครับแต่ถ้าสายฟรีนะบอกเลยโอ้โหกระอักเลือด <laughs> ถ้าสายเติมมันง่ายครับผมสายเติมเดินเข้าตลาดกลางเลยครับผึ้งเนี่ยตัวละ207เองนะครับแต่ถ้าซื้อกับ NPC มันตัวละพันนะครับแนะนำใครจะซื้อให้มาซื้อที่ตลาดกลางนะครับอันนี้คือคุ้มกว่าผมจะซื้อผึ้งมาประมาณ3ตัวครับผมจะใช้งบประมาณอยู่ที่621นะครับนี่หมดแค่นี้เองนะครับยังไม่ถึง1ตัวที่ซื้อกับ NPC เลยอะถ้าซื้อ1ตัวกับ NPC เนี่ยมัน โอ้โห4ตัวก็800แล้วครับผมซื้อ3ตัวดีกว่าผมจะเอาผึ้งไปปล่อยนะครับมาเรียบร้อยครับผมซื้อผึ้งมาเรียบร้อยแล้ว3ตัวนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือผมต้องซื้อไก่นะครับผมต้องเอาไก่ไปเลี้ยงครับเอ้ยไม่มีใครขายไก่ <laughs> โอ้นี่ขายกับเพชรนะครับโอ้โหเพชรนี่ต้องไปอีกโลกหนึ่งนะครับต้องไปทำฟาร์มเหมืองอีกโลกหนึ่งนะเราถึงจะมีเพชรนะครับเราต้องเอาของไปขายอยู่ที่ฟาร์มเหมืองนะโอ้โหไม่มีดิโอ้เพชรไม่ถึงเลยครับไม่งั้นก็ต้องเติมเพชรเข้ามานะ10เพชรนะครับได้1ตัวนะแต่เบอร์รี่ไม่มีใครขายนะครับราคาเบอร์รี่ไก่นะฉะนั้นแล้วนะครับง่ายๆเลยถ้าตลาดกลางนะครับ ซื้อได้เฉพาะผึ้งนะไก่เนี่ยก็ไม่มีคนขายนะเราก็จะเป็นนะครับจำเป็นจริงๆนะเพราะว่าไก่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับมัน500นะต้องลงทุนครับ ใช้ Energy Drink ให้หมดครับเพื่อเคลียร์กระเป๋าให้ว่างนะครับโอเคเคลียร์ว่างเรียบร้อยครับผมนี่ได้มาแล้ว279นะครับ แล้วก็ซื้อไก่นะครับไก่2ตัวนะต้องซื้อครับผมต้องซื้อนี่เห็นไหมเรียบร้อยข้างล่างนั้นเดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงเรื่อง land นะครับใน land เนี่ยคือมันมีให้เราฟาร์มได้ตลอดอยู่แล้วแต่เราต้อง save land ไปด้วยนะถ้าเป็น land ฟาร์มไก่นะครับข้างล่างเนี่ยอยู่ในเมืองนะครับมันก็มีไก่ให้เลี้ยงเหมือนกันครับเนี่ยเราเอาไก่มาคลิกโฟเข้านี่ครับเห็นไหม เรียบร้อยครับนี่1ชั่วโมงครับเราค่อยมาเก็บไข่นะครับ1ครั้งนะค่อยมาเก็บนะครับเราก็เข้าไปที่ land ครับ land ไหนก็ได้ที่เรา เข้าไปตลอดและเป็น land ประจำของเรานะครับถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยจะไม่สามารถ save land ได้แต่ถ้าเป็นสายฟรีนะครับเราสามารถเอาเลข land นะครับเข้าไปที่ห้องได้นะ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเราเข้ามาที่ land นะครับสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นะครับก็คือผึ้งนะผึ้งเนี่ยเราซื้อมาตั้ง3ตัวนะครับผมต้องเอาผึ้งใส่นะเห็นไหมเนี่ยผึ้งครับเพื่อที่จะฟาร์มรังผึ้งครับนี่ยัดเข้าไปเลยหรือเราจะยัดเข้าไปที่เดิมเราก็ได้นะได้ปะไม่ได้นะครับเราต้องยัดผึ้งนะครับตัวละบ่อนะ อึ๊บเห็นไหมเรียบร้อยครับก็45นาทีนะครับผมต้องมาเก็บผึ้งที่นี่นะครับ ก็เก็บ1ครั้งเนี่ยมันจะได้รังผึ้งนะครับครั้งละ3นะครับผมครั้งละ3นะก็จะได้อยู่ที่12นะครับ12รังนะจุดนี้จุดเดียวนะครับผมนี่เราก็ได้รังผึ้งแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะทุกคนต่อมาสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องไปเลี้ยงไก่เราต้องไปเลี้ยงไข่ให้หมดนะครับพยายามเดินหา land นะครับ land ที่เราเลี้ยงไก่อยู่นะครับวิธีเก็บไข่เนี่ยให้เก็บที่ land ก็ได้แล้วก็เก็บที่เมืองก็ได้นะครับนี่ไหมเดี๋ยวผมเก็บมานะครับนี่1ชั่วโมงครับเท่ากับ1ก้อนนะครับไข่นะคอกไก่นะครับเราต้องเอาไก่ที่เราซื้อมาเนี่ยยัดเข้าไปครับผมนี่เห็นไหม1ชั่วโมงครับเราค่อยมาเก็บไข่นะครับและอย่าลืมนะครับการที่เข้า land เนี่ยถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยต้องจำเลขนะครับนี่เลข land ให้ได้นะถ้าเป็นสายเติมเนี่ยแค่ง่ายๆครับ bookmark ตรงนี้ไว้นะครับถ้าเราอยากจะเข้า land ตรงนี้แค่เรากดติ๊กตรงนี้ครับเราก็เข้า land ที่เรา save ไว้ได้เวลาเราเก็บผลผลิตมันถึงจะได้ง่ายนะครับผมทุกคนนะโอเคครับหลังจากนั้นนะครับถ้าสมมติว่าเราฟาร์มแล้วก็เก็บไข่อะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมสิ่งที่เราจะต้องทำต่อมานะครับก็คือการทำฟาร์มครับทีนี้การทำฟาร์มเนี่ยฟาร์มยังไงครับผมให้เราเดินขึ้นมาข้างบนบ้านครับนี่เดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลยให้เรานะครับเดินขึ้นมาบนบ้านอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะไปทำที่ land ก็ได้นะครับ land เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับขอแค่มีหม้อต้มนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นหม้อต้มตรงนี้ไหมการที่เราจะต้มตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องเอาไม้นะครับ6ชิ้นยัดเข้าไปอย่างนี้ครับปึ้ง เตาเนี่ยมันจะติดนะครับอย่าลืมนะทุกครั้งที่เราทำอะไรเนี่ยเสีย energy หมดนะครับโอเคทีนี้เรามาดูครับ การ craft ขนมเนี่ยบอกเลยนะครับส่วนใหญ่ผมไม่ได้เอาขนมไปขายนะผมเอาขนมไว้ทำเป็น energy ครับ เพราะว่า energy เนี่ยค่อนข้างสำคัญครับพวกนี้สำคัญมากๆตอนนี้คือสิ่งที่ผม craft อยู่นะครับผม craft เจ้าตัว Popberry ตรงนี้ครับผมและก็เจ้าตัว Popberry Pie ตรงนี้ครับนี่ผม craft 2ชิ้นนี้ครับผมเราจะเห็นว่าสิ่งสำคัญนะครับก็คือ Popberry เนี่ยเราต้องไปปลูกด้วยนะครับมันปลูกง่ายนะแต่จะเสีย energy เยอะเหมือนกันนะครับแต่ความคุ้มค่าเนี่ยมันคุ้มกว่านะครับถ้าเราปลูกและเรา craft มาเนี่ยเราได้กินเนี่ยมันคุ้มกว่านะโอเคครับผมก็จะไปทำให้เพื่อนๆดูนะครับอันที่2เนี่ยก็คือมี ผล Popberry 2นะครับและก็ข้าว1ถุงเราต้องไปทำข้าวก่อนครับอันดับแรกนะโอเคเรา warp เข้าไปที่ เรา warp เข้าไปที่ land ไหนก็ได้ครับที่มีกังหันนะครับ craft ข้าวนั่นเองครับ โอเคปึ๊บ เอาก็เดินมาอย่างนี้ครับ และอย่าลืมครับเราต้องไปปลูกข้าวด้วยนะนี่เห็นไหมข้าวมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่สัญลักษณ์ข้าวนะมันก็คือเจนโบนะครับเจนโบเนี่ยคือข้าวนะนี่คือต้นข้าวครับวิธีปลูกข้าวครับก็คือให้เราไปซื้อเมล็ดนะครับอยู่ที่ร้านค้านะเมล็ดเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับผมพาไปแล้วนะตรงตลาดเราจะไปซื้อที่ตลาดกลางก็ได้หรือจะซื้อกับ NPC ก็ได้เพื่อความง่ายหรือสะดวกก็ได้นะครับพวกเมล็ดพวกนี้ราคาก็ไม่ต่างกันนะเราก็ปลูกไปได้นะครับเนี่ยปลูกอย่างนี้เลยปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวปลูกข้าวแล้วก็รดน้ำอย่าลืมรดน้ำแล้วก็ค่อยมาเก็บนะครับ ที่ส่งข้าวเนี่ยจะ1ชั่วโมงนะครับเผื่อมันจะขึ้นนะ แล้วทีนี้นะครับถ้าเราปลูกข้าวแล้วเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะเราก็จะทำการ craft นะครับถุงข้าวเนี่ยใช้เวลา1นาทีนะครับในการ craft เราต้องอาศัยถุงข้าวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและก็ไข่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราอยากจะมี energy ใช้งานตลอดเวลาเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นต้อง craft วัตถุดิบพวกนี้ไว้ด้วยนะครับแต่มันก็จะแลกกับ energy ที่เราทำออกไปแต่ความคุ้มค่าน่ะมันก็มีนะครับมันไม่ใช่ว่าเราทำเรา craft พวกนี้แล้วเราจะไม่ได้อะไรนะครับมันจะเท่ากับศูนย์ไม่ใช่นะครับคือของที่ผมพาเพื่อนเนี่ยไป craft นะครับพวกขนมเนี่ย energy มันได้เยอะกว่าการที่เราลงแรงลงมือกับการทำฟาร์มพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวนะครับทำข้าวไม่ว่าจะเป็นการเก็บไข่นะครับมันได้เยอะกว่าเนาะโอเคนะครับอันนี้ผมคำนวณมาหมดแล้วมันก็คุ้มอยู่นะครับถ้าเราทำไว้นะเอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินนะครับเวลาเราใช้เวลาเรา มีงานเร่งนะครับหรือว่าทำ quest เร่งเงี้ยก็ craft ได้นะครับและสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการ craft เนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับมันจะเพิ่ม EP เราจะเห็นว่าการ craft ถุงข้าวเนี่ยมี EP ให้เรานะครับมันคือ EP skill ในการทำฟาร์มตรงนี้นะครับมันก็จะปลดล็อกความสามารถในการ craft ของของเราเนี่ยไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามเลเวลของเรานะครับอันนี้คือข้อดีเนาะในการที่เราจะชอบในการ craft นะครับถุงข้าวเนี่ยผมจะ craft ไว้ตลอดอยู่แล้วครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะเอาไปทำอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการ craft ตรงนี้ครับที่เราไปเก็บไข่แล้วก็ไป craft ข้าวนะครับตรงนี้เนี่ยตัวนี้มันจะได้เยอะนะครับได้อยู่ประมาณเกือบ14นะ14 15 energy นะครับประมาณนี้ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับก็กด craft อย่างนี้ครับใช้เวลาอยู่ประมาณ1นาทีครึ่งนะครับทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับว่าเราจะได้นะครับในส่วนของ Energy เนี่ยเราเพิ่มขึ้นอยู่เท่าไหร่นะครับ 146.72 นะครับอ่ะกดเข้าไปเลยปึ้ง ก็จะกลายเป็น 161 นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับอันนี้คือรีบหน่อยนะรีบหน่อยนะก็เพื่อนไปคำนวณเอาเองนะแต่ว่าความคุ้มค่ามันคุ้มตรงนี้ครับนี่แหละมันสามารถนำมาไว้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาบางปัญหาได้ครับเวลาเราขาด energy เวลาเราอยากจะทำอะไรที่เร่งด่วนนะครับเวลาที่แบบว่าอยู่ดีเราลืมฟักทองอย่างนี้นะครับเราต้องรีบไปเก็บฟักทองก่อนที่มันจะแห้งเป็นเมล็ดนะครับเราก็ต้องใช้ energy พวกนี้นะครับช่วยนะแล้วก็มันช่วยอะไรที่ให้เราหลาย ๆ อย่างได้นะครับโอเคและอีกต่อมานะครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูว่าเราจะหา energy เนี่ยเพิ่มขึ้นได้อย่างไรบ้างครับมันก็จะมี กิจกรรมทางตัวเกมนะครับได้จัดขึ้นนะมันก็จะมีกิจกรรมโรงละครนะครับถ้าเรามันจะมีงาน AMA นะครับหรืองานประชุมนะครับของฝ่ายบริหารตัวเกมนะเราก็อาจจะเข้าไปที่โรงหนังนะครับก็จะมีกิจกรรมอยู่นะครับอันนี้ต้องติดตามตาม Discord นะเวลานะครับเวลากิจกรรมเนี่ยเขาจะเริ่มตรงไหนให้เราเข้ามาตรงนี้ครับมันก็จะเป็นโรงหนังนะครับข้างในเนี่ยถ้าเราเข้าโรงหนังเนี่ยคนก็จะเต็มที่โรงหนังนะครับ เราก็จะได้ Energy ฟรีนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเวลาของกิจกรรมนะอย่าลืมนะครับให้เราเข้าไปที่ Community ของ Discord ด้วยนะครับเวลาที่เขาจัดงานเนี่ยเขาก็จะแจ้งให้กับเรานะครับถ้าใครอยากได้ Energy ฟรีก็เข้ามาที่โรงหนังและอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ผมใช้ประจำก็คือกิจกรรมนะครับในการได้รับในส่วนของ Energy ฟรีเนี่ยก็คือให้เรานะครับติดตามที่ community เหมือนเดิมและเขาก็จะแจ้งว่าเอ้ยมันมีกิจกรรมนะเราก็จะเห็นว่าคนเนี่ยจะไปกองกันนะครับกองกันที่บาร์อะไรแบบนี้นะครับนี่เขาก็จะแจ้งมาสถานที่นะรับ Energy ฟรีแล้วก็เดินเข้าไปที่บาร์ครับมันก็จะมีแบบว่าคนเนี่ยจะเต็มกันอยู่นะครับเพราะว่าไปรับ Energy ฟรีตรงนั้นได้นั่นเองครับผมมันก็จะเป็นงานกิจกรรมนะถ้ากิจกรรมเนี่ยคือคนจะเยอะมากครับและก็จะเต็มแล้วก็จะมีตู้นะครับนี่ตู้ขาวๆตรงนี้แหละเราก็จะได้รับ Energy ฟรีนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะเราต้องติดตามทาง Community ด้วยนะครับเขาก็จะแจ้งให้กับเรานะสำหรับ Community ในเกมนี้นะครับโอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับการเพิ่ม Energy นี่คือการปูพื้นฐานก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเลยนะครับเราต้องเข้าใจระบบเกมทุกอย่างตรงนี้ก่อนนะครับผมใครที่เล่นสายฟรีสายเติมก็ ต้องเข้าใจเหมือนกันครับระบบ Energy เนี่ยหาได้ยากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความสามารถและเวลาในการเล่นของเพื่อนๆครับสำหรับเกม Pixel ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ต่อไปครับ EP ที่ 2 ใครอยากให้ผมทำคลิปไหนนะครับคอนเทนต์อะไรก็แนะนำที่ใต้คอมเมนต์ได้ครับผมจะทำให้กับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มเล่นและก็เริ่มเข้าใจกับตัวเกมเยอะมากขึ้นพอสมควรแล้วครับผม